หนิง ปณิตาทรุดกลางทางไปถ้ำนาคาอาเจียนตลอดทางนึกว่าจะไม่รอด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาหนิง ปณิตาได้พาพระเอกเข้ม หัสวีร์และทีมงาน มาท่องเที่ยวที่ถ้ำนาคา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ โดยหนิงโพสต์ว่าระหว่างทางสภาพย่ำแย่มาก หมดสภาพอาเจียนถึงขั้นนอนพักขอบคุณทุกคนที่ดูแลจนขึ้นไปสำเร็จเหมือนสำออยพอไปถึงแค่ได้กราบ อาการป่วยทั้งหลายคือหายความเชื่อส่วนบุคคลศรัทธาหมดหัวใจ แต่ครั้งนี้ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด ก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่ทำให้เจ้าตัวรู้สึกประทับใจ เมื่อพระเอกรูปหล่อเข้ม หัสวีร์คอยช่วยดูแล น้องณิรินเป็นอย่างดีตลอดการเดินขึ้นไปบนเขาครั้งนี้ โดยหนิงเล่าว่าเคยมีวันหนึ่งพูดกับเข้มว่าฝากดูแลน้องด้วยนะ วันนี้มาเห็นรูปพวกนี้ในอัลบั้มที่กรุ๊ปลงกัน น้ำตาจะไหลในขณะวันที่จะขึ้นถ้ำแม่แทบเอาตัวไม่รอด อาเจียนตลอดทางแทบหลับตาเดินโชคดีพี่ผู้ใหญ่คอยพยุงจนขึ้นไปสำเร็จด้วยแรงศรัทธา แต่ตลอดทางก็ถามหาลูกด้วยความเป็นห่วงว่าจะไหวไหมเพราะที่เคยมาครั้งหนึ่งมันลำบากมากๆแล้วนิรินก็เป็นเด็กที่ถ้าร้อนจะงอแงแน่ๆตอนนั้นไม่รู้หรอกเสียงใครตอบกลับมาบ้าง พยุงร่างตัวเองได้ก็ดีละแต่คำตอบจะได้ยินว่านิรินโอเคพี่ชายเขาดูแลอยู่อยู่กับพี่เข้ม